Stay alert.
เอาล่ะก็ขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายสกบือยังเพื่อนลบนะครับผมวันนี้เรากลับมา League of Legends วันนี้ผมจะมาเล่น Darius นะครับ Darius ก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเป็นสัก กี่เดือนวะ ไม่รู้ครับช่างแม่งนะ ก็ผมยังไม่เข้าใจว่ายาโอะมันเล่นซับนะอย่างนี้ <laughs> What the fuck เป็นแอด ฮะ What the fuck What the fuck What แอดเวท ส่วนเราก็ไม่ได้แทงนะครับจากนี้ก่อนเลยอย่างแรก
Strength above all.
บอ ลื่นอยู่เว้ยเนี่ยใช่ได้ บนน่าจะเจอกับอิลาโวอิ ครับผม อยู่หน้าซับ นี่กลาง
I will not rest.
นี่ไงชัดเลย ไม่ใช่ป่ามากหรอจ๊ะ นี่แน่ยา
No mistakes.
fuck สู้ดาเลียสู้กับอิลาวิก็สบายในระดับ ยังไงดีวะ
My destination is
ฝึกฝีมือมาแล้วจ้า What?
Tolerate cowardice.
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
Noxus will rise.
โอ้แรงแรงแรง จุกนะจุกจุกนะเฮ้ยอัพผิดไม่ได้อัพสาม
Never retreat.
โอ้เน็ต ก็ได้ข่าวว่าจะมี L ตัวใหม่มาแล้วใช่ป่ะ ไปไหน เอา
I do not
วัด
cowardice.
ได้ว่ะได้อยู่ อ่ะ รอบที่ไม่ไปดูกำลังยุ่งกับเลนตัวเองอยู่
I will not rest.
ขวดมึงหมดแล้วใช่ไหม
Retreat.
โอ้ยแรงแรง แรงอยู่แรงอยู่
Carve a path.
โอ้โหหน้าสะบัดเลยกู ชิบ
Strength above all. Stay alert.
ไม่ถึงมันตรงถ่วงอย่างไรวะหรือคิดเอง
I have my orders.
มันเพิ่มเลือดไวจัง
My destination is clear.
โอ้ยน่าสะบัด อยากได้อันติมากเลย
Make no
โอ้ หัวโยนอีกแล้วกู ได้สับแล้วเย้ มันก็ได้ทุ่มแล้วโอ้โห
I have my orders. I will not rest.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> เห็นกูเห็น ไม่ต้องไอสัตว์กูเห็น
My destination is clear.
An ally has been slain.
I do not tolerate
โอ้ fuck โอ้ shit แม่งเอ้ย ไม่น่าบวกเลยกู ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราเอาใหม่ได้ เจอตัวนี้ไม่มีปัญหาไอ้ยีมันพาล่อออกจากป้อมไหม มันกดอันตีเพื่อดันป้อมเลยเหรอไอ้สัตว์ อย่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอา เย้ เนี่ยแอดเวท แอดเลิกเลย แอดบอกกูเลิก
Make no mistakes.
แม่ คลาสสิกชั่วชีวิตกู วิ I am the fat I am the fat ไม่ละครับ2-2ยัง โอเคอยู่แต่อีลาวิได้2เหมือนกัน
Scurry, weakling.
มันคุยด้วยกันเนี่ยดูจากข้างหน้าก็รู้แหละ ส่วน3คนนี้ก็คือโอะกับแอนนะแล้วก็ชาโค มาด้วยกันแต่ไม่ได้คุยด้วยกัน
Retreat.
อุ๊ยอุ๊ย
Stay alert.
เมื่อชาโคเห็นพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งว่าผม โอ้ยเหี้ยโอ้กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่งตอนไหน เดี๋ยว นี่มึงแฝนมาฆ่ากูเลยเหรอ โอ้โห
An enemy has been slain.
คุย แม่ลงทุนกูชิบหายเลยสัตว์ ทำไมถึงตอนนี้กูเล่นดาเลสกากอะไรวะเนี่ยล่ะ พอกูอัดปุ๊บแม่งกากเลยเนี่ย
Has been slain. An ally has been slain.
มึงไม่มีมานาเพื่อน
My orders.
An ally has been slain.
ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรแพ้ไม่แพ้ก็ลงอยู่ดี
You have slain an enemy.
What?
Death at thy hand.
Fuck.
Noxus will rise.
วีเวลนะเว้ยแค่นี้กูมีนะเว้ย เดี๋ยวหลังๆผมต้องแทง นะออกไอ้นี่อันเดียวพอแล้วออกแทงเลย ออกขวานเนี่ยปุ๊บแทงเพราะว่า ทีมตอนนี้ต้องการ Darius นะครับผม นะ ชมตัวเองไว้ก่อนโอเค ไม่วางใจกับสถานที่
I will not rest.
ได้บูมาด้วยเว้ย ไอ้ที่มันเคยเกิดยีเกิดนะ อุ้ยโอเค
Make no mistakes.
หาย อุ้ยชิบแขนอ่ะผมก็มีแขนตรงแผลอยู่นะ โอ้ยโอ้ โอ้ย
They will regret opposing me.
Has been slain.
What?
I do not.
ไม่ว่าเพื่อนขอโทษ
Double kill.
ปรับ
An enemy has been slain.
ฮะ เฮ้ย skill 1 skill 3มันก็โดนจางๆแต่มันไม่
Never retreat.
มันเห็นตัวบางตัวอะไรมา
Strength above all.
เนี่ยทีมเริ่มเชียร์ละ เราคิดว่า late game เราจะได้ไหม วิวอลหมดกูไปละ
Never retreat.
มีเวทไหมมียีด้วยยีเกิดด้วย ชาโค ความหวังของมึง
Stay alert.
ขึ้นอยู่กับมึงแล้วเซตหวังพึ่งอะไรไม่ได้แล้ว นะ ตอนนี้ก็อัดไปกี่นาทีแล้ว13 นาทีหรือเปล่า ไม่รู้ ตอนนี้ภาษาสตรีอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมจะจำเทคนิคไว้1 2จะได้ปัดแรงๆ แต่ผมชอบลืมมันตลอดเลย มีหูมีหาตังยาว
My destiny is clear.
เป็นเลน double kill ทำไมถึงล่างมันแจขนาดนี้ โอ้ลีฟา ต้องเห็นแทง กันคิด้วย
Make no mistake.
You have slain an enemy.
I will not rest.
สับหัวใครบางคนก็ไม่รู้สนุกจัง ที่แน่กับบ้านก่อนแล้วไปออกเกาะนะ โอ้โห ปิง2,400เย็ดเค ผมลืมปิดไอ้ตรงนี้ ไม่เป็นไรเนาะท่านผู้ชม เฮ้ยคงไม่เห็นหรอกนะ คง
I have my
ผมว่าผมไปดีกว่า โอ้ ตอนนี้กลางเจอยีเกิด <laughs> คือผมต้องไปไหม ไม่ต้องแล้ว ไม่เป็นไรครับ แพ้ไม่แพ้กูก็ลงฮะ ไม่ได้ ทีมกระหลัวเกินจัดนะ โอ้ก็มาไอ้นี่มาบอกแรงกล่าวด้วยว่าจะเปลี่ยนไอ้ไม่ได้เปลี่ยนแนวเว้ย เปลี่ยนชื่อ นะ ซึ่งต่อไปเลนต่อไปต้องไป ต่อไปต้องเป็นเลนบนใช่ไหม กูเกาะเลยเฮีย อุ้ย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  APA นะครับ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมาแป๊บแป๊บ โอเค โอเค ผมขอเลิกอัดแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวมา double kill นะครับผม ได้ double kill
Stay alert.
Double kill ที่หายไป ว้าว ว้าว ซับ killing speed เค
With overwhelming force.
Shut down.
ชัดดาว
By my hand.
โอ้โห โอ้โห ผมตาย ใส่ skill หนึ่งพลาด แล้วก็เพิ่งเมียติ เย็ด แม่ ไม่แม่ผมออกเกาะแล้ว รู้สึกผมจะมีพลังอำนาจ แต่ตอนนี้ผมจะไปตีป้อมพังครั้งหนึ่ง จบชนะ นะ ผมจะรีบไปได้ฟังมัน ไม่ควรมาเลย ไม่ว้ามาแล้วกัน
I do not tolerate.
ทีมดันหน่อยทีม ไอ้พวกเทพทู พวกมึงดันหน่อย
Strength above all.
กูสเตลแบบตื่นมาตอนนี้ผมจะไปอุ๊ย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 ไอ้สัสไอ้สัส แม่
It's
ยีมันออกดาบขี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่โอเคปลอดภัยกู
Above all.
กูออกฟูลแทงแล้วจ้าต่อไปด้านล่างเกือบฟู แต่ก็ไม่แทง <laughs> งง6 กับ 4รู้สึกเป็นสกอร์ที่ดีที่สุดในทีมของผมแล้วส่วนเอลาโอวิมันหลุด <laughs> รู้สึกดีใจแต่ตอนนี้ 20 กับ 12 จะชนะหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับ ทีมที่กำลังจะหลุดไป วัด รู้สึกผมต้องไปอ้าวมันกลับมาแล้วหรือมันไม่ได้หลุด อะไรอ่ะ ไม่ เย่ เอาละก็ลงไปกับ ทีมอย่างนี้แอดเลนเวทโอซับ <laughs> โอซับ แอดเวท ไอ้เหี้ย เสียงมันเข้าใจใจโอ้เลิกไปเลิกครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะเอ้ยครับ